เด็กจะนั่งได้เมื่อไหร่และแบบไหนที่สงสัยว่าลูกพัฒนาการล่าช้า เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงการนั่งของเด็กค่ะ มีคุณแม่หลายท่านนะคะ สงสัยว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่ลูกของเราจะนั่งได้ และแบบไหนที่สงสัยว่าลูกของเราจะมีพัฒนาการล่าช้านั่งได้ช้าที่ควรจะไปพบคุณหมอ ปกตินะคะ เด็กจะนั่งได้ที่อายุประมาณ หก เดือน เด็กบางคนอาจจะนั่งได้เร็วกว่านี้ สี่ เดือน ห้า เดือนกว่าๆก็เริ่มนั่งได้แล้ว แต่เด็กบางคนอาจจะนั่งได้ช้ากว่านี้ไปที่ หกเจ็ด เดือนถึงเริ่มนั่งก็ได้ อันนี้ยังถือว่าอยู่ในพัฒนาการที่ปกตินะคะสำหรับการนั่ง แต่ถ้าหากเด็กอายุ เก้า เดือนแล้วยังนั่งไม่ได้ อันนี้ให้คุณแม่พาลูกพบคุณหมอให้สงสัยนะคะ ว่าลูกของเรามีพัฒนาการล่าช้าหรือเปล่า ต้องให้คุณหมอตรวจพัฒนาการด้านอื่นๆด้วยนะ ปกตินะคะจะนั่งเด็กก่อนที่เด็กจะนั่งเนี่ยเขาก็จะมีการคว่ำก่อนนะพลิกคว่ำก่อน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะนั่งได้ก็ต้องมีหลังแข็งคอและหลังแข็งก่อนนั่นเองนะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่เลี้ยงก็ควรที่จะมีการฝึกให้ลูกนั่งนะคะ ไม่ใช่รอเวลาว่าอ๋อเด็กหกเดือนจะนั่งได้เองโดยธรรมชาติ เราก็ต้องมีการฝึกนะคะ เพื่อให้คอให้หลังนะ ฝึกการนั่งการทรงตัวให้นานขึ้นนั่นเองค่ะคราวนี้วิธีที่เราจะฝึกนะคะ ให้ลูกของเราเนี่ยเริ่มนั่งนะ เราจะมีวิธีการฝึกอย่างไรนะ ส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มฝึกกันที่อายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนก็เริ่มฝึกได้เลย สิ่งแรกนะคะ วิธีแรกเลยก็คือจับลูกของเรานะคะ นั่งตักของคุณพ่อคุณแม่หรือพี่เลี้ยงเนี่ยนะคะนะ แล้วก็ให้ลูกเล่นของเล่นพาลูกเล่นของเล่นมือทั้งสองข้างก็ประคองด้านข้างลูกไว้นะคะ เพื่อที่จะลูกเอ็นเอียงไปซ้ายหรือขวา เราก็จะได้ประคองไว้หรือด้านหลังนะคะ ก็จะโดนที่บริเวณหน้าอกของเรานั่นเองนะ วิธีที่สองนะคะ ก็คือให้ลูกนั่งกับพื้นนะที่ไม่แข็งจนเกินไปนะ แล้วก็คุณแม่ก็นั่งกลางขานะคะ ให้ลูกนั่งเพื่อลูกเอ็นเอียงก็จะได้ขาทั้งสองข้างของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยประคองไว้ ถ้าหงายหลังก็ยังอยู่ที่บริเวณหน้าอกของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองวิธีที่สามนะคะ ก็คือฝึกลูกนั่งบนเก้าอี้หัดนั่งได้ หรืออาจจะเป็นเก้าอี้ยางนะคะ หรือเก้าอี้เบาะนิ่มๆก็ได้นะ ที่อยู่ใกล้ๆดูเรื่องของอุบัติเหตุด้วย ดูเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ของเก้าอี้ด้วย อันนี้ก็เป็นการฝึกนั่งได้ดี ลูกก็ชอบให้เล่นของเล่นเพลินๆ วิธีที่สี่นะคะ ก็คือให้นั่งบนพื้นที่ปลอดภัยนะคะ ที่ไม่แข็งมากจนเกินไป แล้วใช้หมอนหรือผ้าห่ม หรือของเล่นตุ๊กตาตัวใหญ่ๆนะคะ ประคองไว้ อันนี้ก็ช่วยได้เล่นกัน ช่วยกันนั่งได้นะ ให้ลูกได้เล่นกันเพลินๆนั่นเองค่ะ แล้วก็วิธีที่ห้านะคะ ก็คือ อย่านะคะอันนี้เป็นข้อห้ามคือไม่ควรที่ให้ลูกนอนมากจนเกินไป หรือบางคนอุ้มลูกมากจนเกินไปนะคะ ลูกไม่ได้ฝึกการนั่ง อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกของเราเนี่ยอาจจะนั่งได้ล่าช้านะคะแล้วก็วิธีที่หกนะคะก็คือควรที่จะลูกอ่ะนั่งได้เองนะนั่งได้เองเนี่ยในช่วงอายุประมาณแปดเดือนแปดเดือนเนี่ยเด็กเขาจะนั่งได้เองนั่งได้แข็งแรงนั่งเล่นของเล่นได้เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องหาพัฒนาการหาของเล่นนะหรือฝึกให้ลูกเนี่ยนั่งเล่นบ่อยๆหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนั่งเล่นบ่อยๆกับลูกนั่นเองค่ะแล้วก็เมื่อลูกนั่งได้ดีแล้วพัฒนาการต่อไปก็คือการคลานในช่วงอายุเก้าเดือนนั่นเองค่ะนี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่นะเรื่องของลูกจะนั่งได้เองเมื่อไหร่และแบบไหนที่เรียกว่าพัฒนาการล่าช้านั่นเองค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและกดหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเกี่ยวกับแม่และเด็กเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ